สบายดีไหมครับ ทุกคนเลยใช่ไหมครับ สิ่งสบายดีครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะใช้เวลา ไม่นานนักอยู่ตรงนี้นะครับผมเป็นช่วงเวลาสั้นๆเพราะว่า อย่างที่บอกคือมันยังมีสถานการณ์ของ โควิดอยู่แล้วก็ ก็อำนวยความสะดวกให้แก่ลูกค้าที่มาเดิน ช้อปปิ้งด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเราเราจะพูดพูดคุยกันสั้นๆแล้วก็ อ๋อผมขอพูดนิดนึงก็คือ ถ้าใครมีของอะไรเนี่ยสิงห์อาจจะไม่ได้รับบนเวทีนะครับอาจจะส่งต่อๆกันให้ให้ทาง ทีมงานแล้วพี่น้ำหรือว่าทีมบ้านได้เลยนะครับผมสิงห์ก็ได้รับในบนเวทีนะครับวันนี้ ครับผม เป็นงานเปิดงานแรก งานแรกที่มีโอกาสได้เจอแฟนคลับได้มีโอกาสพูดคุยได้มีโอกาสแซวทุกๆคนแบบนี้ใกล้ๆครับผมนี่เป็นงานแรกเลย
เจ้าของรถยนต์โตโยต้าสีดำหมายเลขทะเบียนห้า
อะไรนะครับ
ไก่คระฆังห้าสองศูนย์กรุงเทพมหานครขอความกรุณา
อะไรนะครับ คำแรกที่อยากจะบอกคำแรกที่อยากพูดกับทุกคนจริงๆเลยคือคำเมื่อกี้ครับก็คือ สบายดีไหมครับ
ห้าสองศูนย์กรุงเทพมหานคร
เป็นคำง่ายๆแหละครับผมว่ามันเป็นคำง่ายๆแต่ว่า มันมีความหมายเท่านั้นเอง
แล้วคิดถึงไหมคะ
คิดถึงครับ คิดถึงทุกคนคิดถึงบรรยากาศหลายๆอย่างแล้วก็ผมทราบมาว่ามีหลายๆคนก็ไม่สามารถมาได้ในวันนี้มีหลายๆคนที่ไม่สามารถเดินทางมามามาเจอกันได้ในวันนี้นะครับผมก็ยังหวังเหมือนเดิมใช้คำว่ายังหวังเหมือนเดิมว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยจะมีโอกาสได้เจอกับ แฟนๆทุกคน ตามปกติอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครที่ ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะครับแนะนำให้ไปฉีดให้ครบนะครับ เพราะว่าสิงห์ก็กำลังจะไปฉีดบูธครับ <laughs> กำลังครับผมกำลังจะไปเข็มสามครับ ผมเห็นว่ามีหลายๆคนก็เจองานงานนี้เป็นงานแรกด้วยใช่ไหมครับผม ผมว่าที่เสียงดังๆเนี่ยน่าจะเป็นงานแรกที่เจอที่สุพรรณมากกว่า หลายๆคนก็ คุ้นหน้าคุ้นตากันดีทุกคนอยู่แล้วนะครับผม คิดถึงจริงอ่ะจริงๆเอาความรู้สึกจริงๆคือสิ่งประหม่ามากนะกับการที่เจอเจอทุกคนแบบนี้อีกครั้งเพราะว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีโอกาสได้จัดงานแบบนี้นานส่วนใหญ่งานที่ผ่านมาจะเป็น Lucky Fans หรือว่า Hot Spender หรือไม่ก็จะเป็นอ่า Virtual Fan Meeting ซะมากกว่านะครับผมอย่างที่บอกไปนี่คืองานแรก ที่เป็นงานเปิดและก็มีโอกาสได้พบเจอทุกคนเยอะขนาดนี้ครับ เหมือนไม่รู้จะพูดอะไรเนี่ย ไม่โอ้โหสิงเป็นคนร้องไห้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอครับ รักเหมือนกันครับอะไรนะครับ
พี่สิงห์ดื้อไหมคะ
จริงเหรอ สิงเป็นคนไม่ดื้อครับ อ๋อ น้องมาร์คที่ผมบอกงานคราวที่แล้วที่ผมบอกว่าผมจำงานวันที่เจอวันแรกได้จำได้จริงผมถูกผมถูก
ให้น้องหน่อยลูก
อะไรนะครับ ผมคิดถึงอ่ะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าจบจากงานแล้วเนี่ยถ้าใครเดินทางกลับบ้านใครบ้านไกลไหมครับ อืม <laughs> ก็อยากให้เดินทางกันดีๆนะครับถ้าเกิดว่า ใครมาคนเดียวหรือเปล่าเอ่ย ขับรถมาหรือนั่งอ่าอ่านั่ง เดี๋ยวนะอะไรอะไรเดินอะไรเดินนะครับ อ๋อผมเห็นในทวิตแล้วใช่ไหมครับที่ที่บอกว่าแบบมีอุบัติเหตุนิดหน่อยไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมครับ คนขับไม่เป็นไรแต่รถพังขอบคุณครับก็ก็ก็ ฝากความคิดถึงไปอะไรเงี้ยครับแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยทุกคนที่ กลับบ้านหลังจากจบงานนี้ก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่ไปเที่ยวช่วงคริสต์มาสช่วงปีใหม่เนี่ยก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับไปไหนก็ระวังตัวด้วย ไม่มีนะปีนี้รู้สึกว่าจะไม่มีครับตอนแรกมีแพลนคิวงานช่วงช่วงปีใหม่แต่ว่าแต่ว่ายกเลิกไปดีกว่าครับผมก็กลัวเหมือนกัน
พี่สิงห์มีกำหนดรับปริญญาไหมคะ
อะไรนะครับ
มีกำหนดรับปริญญาไหมคะ
กำหนดรับปริญญาอยู่วันอ่าอยู่ช่วงเดือนพฤษภาครับอยู่ช่วงเดือนพฤษภาโดนเลื่อนไปอีกแล้วสิ่งโดนเลื่อนไปอีกแล้วจริงๆมันอยู่พฤศจิกาแล้วก็โดนเลื่อนไปนะครับผมสิ่งก็ยังรออยู่ว่าตัวเองจะใส่ชุดคุยเมื่อไหร่นะครับ
รอค่ะ
อะไรอะไรนะครับ ครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ถ้ามีโอกาสก็อยากเจอทุกทุกคนแฟนต่างชาติทุกคนเหมือนเดิมเหมือนกันครับผมขอบคุณนะครับ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนถ้าเกิดว่าใครมีอ่าของอะไรรบกวนส่งมาทางข้างหน้าได้เลยนะครับเพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้สิ่งจะมูฟไปที่ที่รถเลยนะครับ ขอความร่วมมือด้วยนะครับ ฮะ เช่นกันครับผม ไปไหนนะครับ ได้ครับผมกลับไปหาคุณแม่ก่อนเลยดีกว่าครับผมเดี๋ยวแม่จะรอ ความปีใหม่ผมขอแค่ให้ทุกคนมีความสุขแล้วกันครับผมแล้วก็ขอให้ปีหน้าเรามีโอกาสได้เจอกันแบบจริงๆจังๆโดยที่ไม่ต้องมานั่ง social distancing ขนาดนี้นะครับผม จริงๆอ่ะเวลาให้ให้สิงห์อวยพรอะไรอ่ะสังเกตไหมว่าสิงห์จะอวยพรแบบเดิมตลอดเลยไม่รู้จะอวยพรอะไร เล่นเป็นเชฟเบียร์สนุกไหมเขินมากครับเอาจริงๆเล่นเองแล้วก็หมั่นไส้ตัวเองเหมือนกัน
พี่ลีดีดแรงไหมคะ พี่ลีดีดหน้าผากแรงไหมคะ
ถ้าบอกว่ากะโหลกบุบจะเรียกร้องค่าเสียหายได้ไหมครับ อะไรนะครับ ผมว่าไม่ใช่หรอกนะเพราะว่าพี่แกก็ดีจริงๆจังๆมากเหมือนกันครับ อะไรนะครับ ทำไมเหรอครับ เฮ้ย แค่นี้เองครับผม เอ้ยผมจำไม่ได้ละ สักข้างหนึ่งแหละครับผมจำไม่ได้ โอ้เต้นไม่เป็นครับผมใช้ลูกกล้องเอา เดี๋ยวผมจะขออนุญาต หมุน ทุกทาง อ่าเดี๋ยวขออนุญาตถอดแล้วก็หมุนทุกทางให้ถ่ายรูปแล้วก็จะขออนุญาต move move ออกแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะได้อำนวยความสะดวกให้กับอ่าคนที่ลูกค้าที่มาช้อปปิ้งต่อนะครับผม อะไรนะครับ เอาเป็นว่า bye bye นะครับถ้าใครที่อยู่ที่สุพรรณนี้ก็ bye bye นะครับถ้ามีโอกาสก็เจอกันบ่อยๆนะครับ ช่วงนี้เลี่ยงอยู่ป่ะ ช่วงนี้ต้องเลี่ยงนิดนึง เดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเรามากันเยอะ ใช่ไหม
คิดถึงนะคะ
ได้ครบหรือยังอ่ะ ยังไม่ได้ผมก็จะไปแล้วนะ <laughs> แล้วเจอกันใหม่นะครั ขอบคุณนะครับ ใครเดินทางมาก็เดินกลับเดินทางกลับบ้านดีๆนะครับผม บ๊ายบาย